ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกคน ไปเที่ยว น้ำตกกันนะครับ ไปดูกันว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะครับ ไปกับผมเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ไปกันเลย ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เราก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกกันแล้วนะครับ ไปกันเลย แต่ว่าผมจะขับเบาๆไปนะ เพราะว่า ตอนนี้น้ำมันของผมจะหมดแล้วนะครับ <laughs> น้ำมันมันจะหมดแล้ว ต้องเบาๆนะครับใช่ไหมทุกคน ถ้าเราขี่เร็วนี่มันจะ หมดเร็วใช่ไหม และก็วันนี้นะผมจะไปเที่ยวน้ำตกห้วยโลงนะครับ น้องๆอาจจะไม่รู้นะ เพราะว่ามันคือน้ำตกอยู่ที่จังหวัดแพร่หรือว่าจังหวัดน่านวะเนาะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คือฝนตกแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากล้องนี้นะครับ พี่ถือนะครับพี่ไม่ได้เล่นพี่ไม่ได้ติดเอาไว้นะครับ พี่ถือนะครับ ฝนตกแล้วนะโอ้โห ตกแล้วทำไงดีเนี่ย ทุกคน ผมขออนุญาตเอา โทรศัพท์หรือว่ากล้องของผมเนี่ย เก็บเอาไว้ก่อนได้ไหม เพราะว่าตอนนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่ากล้องของผมนะมันอยู่กับเพื่อนนะฮะกับเพื่อนของผมนะมัน เพื่อนเป็นคนที่ ขนของนะแต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่สบายนะครับไม่ได้ขนของนะครับแต่ว่าถ่ายนี่ก็เอากล้องโทรศัพท์ถ่ายเลยดีกว่า มันดีกว่านะครับ ใช่ไหมทุกคนมันดีกว่า ก็ ทุกคนครับมันอันตรายนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกัน ที่น้ำตกกันเลยนะครับตอนนี้ขอขับรถไปก่อน นะครับ ขับรถมือเดียวมันอันตรายอันตรายนะครับ ผมก็ขับเบาๆนะครับประมาณ20นะครับ ประมาณ20เองนะครับทุกคนอันนี้ก็เข้าเมืองแล้วนะครับอันนี้มันก็ไม่ใช่เมืองนะครับอันนี้เป็นหมู่บ้านนะครับ พูดนิดหน่อย พูดไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไป ตัดไปภาพถึงน้ำตกเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตกหนักแล้ว เจอลูกหมาด้วยนะครับ
คนก็ตอนนี้นะครับผมเจอตัวอะไรก็ไม่รู้หรือว่าเป็น พระองค์อะไรก็ไม่รู้นะครับ โอ้ มันคืออะไรครับเนี่ย ใครรู้จักบ้างครับ อันนี้มันคือใครครับทุกคน ผมอยู่คนเดียวด้วยนะครับอยู่ในป่าครับ ครับผมอยู่ในป่านะครับอยู่ในป่าลึกเลย ครับก็ ใครก็ไม่รู้นะทุกคนนี่ เฮ้ย
ทุกคนก็ตอนนี้นะครับมาถึงน้ำตกแล้วนะครับแต่ว่าฝนตกนะครับ ก็เลยทำให้เราเล่นน้ำไม่ได้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้เลย ฝนตกนะ ขออภัยด้วยนะเพราะว่าฝนตกนะ ตกหนักเลย อันนี้ก็จะเป็น น้ำตกน้อยๆนะครับแต่ว่าน้ำตกใหญ่มันก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอารองเท้าเอาไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป นะครับ ตอนนี้เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะเพราะว่าคลิปนี้เรา มาแบบ ไม่ได้เตรียมเอาไว้นะครับก็เลยมาเจอฝนนะครับ ไป เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยว โอ้โห โอ้ โอ้ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดไลค์กดแชร์ผมด้วย